การที่ประเทศไหนมีสนามกีฬาที่เป็นสนามกีฬามาตรฐานระดับโลก มีคุณภาพ มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี มันสามารถที่จะต่อยอดเศรษฐกิจออกไปได้อีกมากมายทีเดียวนะคะ เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของอีเวนต์ เรื่องของคอนเสิร์ต เรื่องของการแข่งขันกีฬาระดับโลก อุ๊ย มันต่อยอดไปได้อีกเยอะแยะมากมาย อย่างบ้านเราเรามีสนามกีฬาขนาดใหญ่ก็คือสนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ ซึ่งจุคนได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าที่นั่งจริงๆ จริงๆในตัวเลขตอนแรกนั้นดูข้อมูลก็บอกประมาณ หกหมื่น ที่นั่ง แต่ว่าพอใส่เก้าอี้เข้าไปจริงๆได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆที่นั่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นสนามที่น่าจะใหญ่ที่สุดของบ้านเรา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของอ่าการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลก การจัดการแข่งขันกีฬา แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าไปเทียบกับสนามกีฬาระดับโลกที่เป็นแบบมาตรฐานในแถบยุโรปแถบประเทศแถบตะวันตกเนี่ยอาจจะยังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่เวียดนามตอนนี้เขามองเห็นโอกาสตรงนี้ค่ะ ที่เขาจะทำสนามกีฬามาตรฐานระดับโลกแล้วก็ใหญ่สามารถจะจุคนได้ถึง หกหมื่น ที่นั่ง หลังคาเปิดปิดได้เหมือน เหมือนสนามที่เราดูในการแข่งขันฟุตบอลระดับโลกเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ ตอนนี้กระทรวงความมั่นคงสาธารณะได้เริ่มในการก่อสร้างสนามกีฬา พี วี เอฟ อเนกประสงค์ขนาด หกหมื่น ที่นั่งค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของวงการกีฬาในเวียดนามนะคะ โดยสนามแห่งนี้จะสร้างบนพื้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน ตารางเมตรค่ะ จะกลายเป็นสนามกีฬาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ โครงการนี้ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบสนามกีฬาระดับทวีปให้กับเวียดนาม ซึ่งสามารถจะจัดแข่งขันกีฬาระดับโลก แล้วก็อีเวนต์ใหญ่ๆระดับโลกได้เลยนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของเวียดนามบอกว่าสนามกีฬาแห่งนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางเชื่อมกีฬาวัฒนธรรมและก็การท่องเที่ยวในประเทศและภูมิภาค ได้รับการออกแบบให้มีมาตรฐานสูงกว่ามาตรฐานสากลสำหรับการแข่งขันต่างๆทั้งโอลิมปิก เอเชียนเกมส์ แล้วก็ฟุตบอลโลกนะคะ โดยสนามกีฬาแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ศูนย์กีฬาและบริการขนาด เก้าแสนสองหมื่น ตารางเมตร มีพื้นที่จอดรถประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางเมตรค่ะผู้ออกแบบได้รับแรงบันดาลใจจากสนามกีฬา เอ ที แอนด์ ที ในอเมริกา แล้วก็สนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์ แต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยงบประมาณนะคะ ว่าใช้งบประมาณในการก่อสร้างเท่าไหร่ โครงการนี้จะมีอัฒจันทร์ สี่ แห่ง จะมีโซนเฉพาะสำหรับปฏิบัติการทางเทคนิค การดูแลความปลอดภัย การควบคุมทางอากาศ ที่นั่งของสื่อนักกีฬา วี ไอ พี ส่วนจัดเลี้ยงคือมาแบบครบวงจรสนามกีฬาในเวียดนามนี้จะมีคุณสมบัติเด่น สาม ประการนะคะ ก็คือหลังคาเปิดปิดอัตโนมัติใน สิบสองถึงยี่สิบ นาที เป็นสนามหญ้าเทียมที่คล้ายกับสนามกีฬาเวมบลีย์ แล้วก็สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เพื่อความทนทาน มีการระบายน้ำที่รวดเร็ว มีการบำรุงรักษาที่ง่าย แล้วก็รวมถึงห้องสวีทพร้อมวิวพาโนรามา ห้องอาหารสุดหรูทางเข้าส่วนตัวเพื่อต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี ที่จะเข้ามาในงานอีเวนต์ต่างๆที่จะจัดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จแล้ว พี วี เอฟ นั้นจะเป็นศูนย์กีฬาสำคัญที่สุดของเวียดนาม นับตั้งแต่ศูนย์กีฬาแห่งชาติหมีดินเปิดให้บริการก่อนการแข่งขันกีฬาซีเกมส์เมื่อปี สองพันสาม เลยนะคะ ซึ่ง สนามกีฬาหมีดินเนี่ยนะคะมีขนาด สี่หมื่น ที่นั่ง ซึ่งเป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม แต่ถ้าหากว่าสนามกีฬา พี วี เอฟ ที่เป็นโครงการในอนาคตอันนี้เสร็จสิ้น มีที่นั่งถึง หกหมื่น ที่นั่งนะคะ ก็จะทำให้สนามแห่งนี้เนี่ยเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามเลย เอาจริงๆแนวคิดในการทำสนามใหญ่ๆ เพื่อที่จะรองรับอีเวนต์ระดับโลกของเราไม่ใช่ว่าไม่มี มี มีการพูดถึงอยู่โดยเฉพาะในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในแผนการที่รวมกับ Entertainment Complex นะคะ ซึ่งเขาก็มองว่า Entertainment Complex เนี่ยมันก็จะมีหลายส่วน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีสนามกีฬาระดับโลกอยู่ในนั้นด้วย เพื่อที่จะรองรับอีเวนต์คอนเสิร์ตระดับโลก สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ เกิดการหมุนเวียนสร้างการจ้างงาน แต่กลายเป็นว่าพอมันมีคาสิโนอยู่ในนั้นเนี่ยความสนใจของของของสื่อของผู้คนก็เลยไปพูดถึงเรื่องของ คาสิโนซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าจริงๆ ถ้าหากว่าเราไม่จำเป็นต้องมีคาสิโน แต่เรามีสนามกีฬาใหญ่ๆ ที่มาตรฐานระดับโลกแบบนี้ เรามี สวนสนุกหรือมีอะไรที่เป็นระดับโลกที่เป็น Entertainment Complex เหมือนกับที่หลายๆประเทศมี โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคาสิโน มันก็น่าจะเกิดขึ้นได้ เพียงแต่ว่าพอมันอยู่ในแผนของที่มันมีคาสิโนอยู่ด้วยในรัฐบาลชุดที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้โครงการนี้ล้มพับไปโดยปริยาย